เป็นเน็ตไอดอลที่หลอกลวงโกหกคนดูด้วยความเคารพแม่หนูนาจะให้เห็นภาพนี้นะคะ ว่าปัญหาของแม่หนูนาหลังคลอดมันสิอ้วนจังสิเนี่ยอ้วนมันเป็นตะย่านมันเป็นแต่มันเป็นตะย่าน แล้วมันหนักมาก ที่มันก็จะค่อยๆลงมา อันนี้ค่ะ คือล่าสุดนะคะ อันนี้คือหกสิบกิโล หกสิบกิโลทีนี้ทีนี้มันผอมมันผอมเนี่ยมันผอมหน้าท้องเนี่ยค่ะ มันก็ไม่ตึงมันก็ไม่กระชับหนังมันยานตกลงมาเราก็เลยตัดสินใจว่าเออไปที่ดีอาร์ตนี่แหละวะยายนี้ก็ทำมาจะสองปีแล้ว ทีเนี้ยแม่หนูนาน่ะบ่สำบายใจ อยากถามคุณหมอว่าตัดหนังหน้าท้องมาเนี่ย มันเฮ็ดให้จ่อยให้ผอมอีหลีบ่ค่ะคุณหมอคะ โลกโซเชียลด่ามากระนำแม่ยายนี้ค่ะ คุณหมอซอยยายนี้แหน่
ก็ผมก็เป็นคนที่เป็นคนผ่าตัดให้ยายณีเนาะสิ่งที่เราทำก็เป็นการแก้ปัญหาคือการตัดหนังหน้าท้องนะครับคือเขาผอมอยู่แล้วเขาผอมอยู่แล้วมีความแบบหนังเกินเยอะไขมันหน้าท้องนี่แทบจะไม่ค่อยมีตัดไปก็เป็นการตัดหนังที่เกินส่วนนี้ย้ายสะดือนะครับแล้วก็เป็นการเย็บช่วยดึงจริงๆต้องบอกว่าการตัดหนังหน้าท้องไม่ได้ช่วยทำให้น้ำหนักลดเนาะมันเป็นการแก้ไขเฉพาะที่ครับหลักๆก็คือตามชื่อเลยตัดหนังหน้าท้องก็คือเป็นการตัดเพื่อให้หนังส่วนเกินมันหายไปอ่าแล้วก็ในบางกรณีถ้าเกิดสมมติคนที่อ้วนเงี้ยก็จะมีการแบบผนังหน้าท้องอาจจะมีกล้ามเนื้อหย่อนเนี่ยเราสามารถเย็บช่วยกระชับกล้ามเนื้อหน้าท้องได้แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับน้ำหนักเลย <laughs> ก็จะเป็นแค่เป็นแค่ท้องตึงขึ้นเรียบขึ้นแล้วก็หนังส่วนเกินโดนตัดทิ้งไปนี่ก็ประมาณนี้เนาะอยากปรึกษาเรื่องตัดหนังหน้าท้องหรือเรื่อง body ใดๆก็ มาที่ The Art Clinic ได้นะครับ